ผมปลดล็อกไปแล้วครั้งหนึ่งที่เป็นแบบ value นะครับ ตอนนี้เนี่ยเล่นไป 30 กว่าแมตช์แล้วนะครับดราก้อนบอลเนี่ยเก็บไปแล้วนะ ขอเปิด Player of the Week ขอให้ได้ขอให้โดนซาเน่หรือไม่ก็กุนโดกันนะครับ ID นี้สายฟรี 100% 1 2 3 ไป Let's go ไปลีกไหนครับ ถ้าไม่มีลีกก็ไปซาเน่ ถ้ามีลีกก็ขอบาเยิร์น ไม่มีแมงเม่า อุ้ยแมงเม่ามาว่ะ พรีเมียร์ลีกกุนโดกันเปล่า5 ดาว อย่าเอาโรเมโล
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซีรีส์ของเนย์มาร์ Miracle นะครับหรือว่าการเดินทางของ ID ไก่เนย์มาร์นะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับเราเจอกันมา 7 คลิปแล้วนะครับสำหรับการเล่น ID ไก่เนย์มาร์นะครับผมปั้นมาได้ประมาณนี้เลยนะครับเผื่อบางคนยังไม่ได้ติดตาม EP แรกๆนะครับเป็น ID ที่ผมเปิดเนย์มาร์ฟรีได้แบบทองสุดท้ายเลยนะครับก่อนจะลบ ID ทิ้งนะครับก็เลยปั้นยาวๆเลยนะฮะทีมชุดนี้ก็มีตามนี้เลยและคอนเซปต์เราจะเหมือนเดิมนะครับเปิดเล่นยาวๆแบบไม่เติมตังค์สักบาทหนึ่งเลยนะครับ ID นี้เราจะไม่เติมตังค์สักบาทเลยนะฮะมีทองอยู่ตรงนี้150ครับเก็บอีเวนท์ทุกรอบนะฮะสัปดาห์หนึ่งก็2รอบนะครับสัปดาห์หนึ่งก็100นะครับไม่รวมทอง login ก็จะได้ประมาณสักสัปดาห์ละ150ประมาณนี้ <laughs> นี่ไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยผมจะมีโอกาสได้เปิดได้ epic มาเพิ่มหรือเปล่าสำหรับ ID นี้นะอย่าว่าแต่ Big Time เลย epic จะได้เปิดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็คือต้องใช้ทองให้คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเราจะไม่เติมเลยนะครับสำหรับ ID นี้นะฮะก็คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูพัฒนาการนะครับผมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับหลังจากที่เล่นกันมายังไม่ถึงเดือนเนาะประมาณ2สัปดาห์นะครับก็ได้ทีมชุดประมาณนี้นะครับตัวหลักๆผมก็จะได้อยู่หลายตำแหน่งอยู่นะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยผมน่าจะพอแล้วล่ะอันนี้เป็นตัวหลักถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นอีเวนต์อะไรนะเล่นอีเวนต์มันก็ต้องแบบตามลีกอะไรแบบนู้นแบบนี้มันอาจจะเล่นลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็น full team หรือว่าเอาไปเล่น rank อะไรพวกนี้มันไม่ได้จำกัดในการจัดทีมผมก็ใช้มาร์คินยอสนะครับยืนคู่กับลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ก็เปิดได้มานะครับตัว 99 นะครับผมก็แจ่มอยู่นะครับกลางรับก็ฟาบินโยแลกมานะครับดราก้อนบอลแพ็คที่แล้วนะครับอันนี้เมสซี่แจกฟรีบาโบซ่าแจกฟรีแล้วจริงๆมีเนมาแจกฟรีด้วยนะครับนี่เนมาแจกฟรีแต่ว่าหลักๆแน่นอนครับเราใช้เนมาร่าง Big Time เป็นตัวชงนะครับผมหน้าเป้าผมก็เปิดเอ็มบัปเป้การ์ดเขียวได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเสริมแกร่งกันเพิ่มเติมนะครับคือก็เดี๋ยวจะเปิด Player of the Week ฟรีด้วยเพราะว่าเหลือ1ครั้งยังไม่ได้เปิดนะเก็บไว้เป็น Exclusive ใน ID นี้นะครับผมจะไม่ไปเปิดรวมกับ ID เปิดฟรีรัวๆนะครับอันนั้นแยกกันไปนะครับ ID นี้ก็แยกซีรีส์ออกมาเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลุ้นกันดูว่าจะได้ตำแหน่งไหนนะครับแล้วมันก็จะไปสอดคล้องกับลูกดราก้อนบอลนะครับแพ็คดราก้อนบอลรอบใหม่นี้เนี่ยผมยังไม่ได้แลกเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีจำกัดอยู่เห็นไหมผมไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้นะครับเพราะว่าแพ็คดราก้อนบอลแพ็คนี้มันจะหมดวันที่ 8 มิถุนายนนะครับก็มีเวลาอีกประมาณ 20 กว่าวันเลยนะครับ4ดาวผมหมดวันที่ 6 เดือน 7 ก็แพ็คหน้าก็ยังได้นะครับอันนี้คือไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้สำหรับผมแต่ ID นี้ผมจะพิเศษผมจะเน้นในเรื่องของทีมหลักเป็นหลักนะครับจะไม่เน้นแบบ full team หรือว่าเอาอรรถรสอะไรเลยนะฮะเอาตัวที่เก่งๆในเกมเป็นหลักเลยแล้วกันนะครับที่ผมพูดเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตอนนี้เนี่ยมันมีให้เราได้โหวตนักเตะ MVP Survey นะครับเป็น English League นะครับแล้วก็ Breakout Star เป็น Asian Players แล้วรวมถึง League One Uber MVP ด้วยแล้วก็ Breakout Star Young Star ด้วย Survey นั่นหมายความว่าอย่างน้อยๆอีก4แพ็คเนี่ยมันจะมาให้เราได้เปิดตามล่ากันหลังจากนี้อีกประมาณ20กว่าวันนะครับหลังจากที่แพ็คดราก้อนบอลหมดนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่ชอบนักเตะเอเชียนะฮะโดยเฉพาะนักเตะไทยนะครับใน Breakout Star เนี่ยเราสามารถไป survey ไปทำแบบสำรวจได้ด้วยนะครับนี่อันนี้กดให้ดูตัวอย่างนะผมโหวตไปแล้วนะครับอันนี้มันในมือถือก็โหวตได้อีกรอบหนึ่งกดให้ดูนะมันมีนักเตะไทยอย่างสุพนัทสุภชัยธีรศิลป์อะไรพวกเนี้ยไปโหวตได้นะผมโหวตอีกรอบก็ได้ตอนแรกโหวตไปแล้วนะครับเอา3ตัวนี้แหละผมโหวตนักเตะไทยไปปุ๊บโอเคอ่ะโหวตเรียบร้อยอีกรอบนึงนะครับหมายความว่า Breakout Star มันจะเป็นแพ็คที่อยู่ในดราก้อนบอลนะครับที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ชอบนักเตะสายอะไรอะสายเอาอรรถรสเล่นอรรถรสสาย full team อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีอย่างน้อยๆอีก4แพ็คเนี่ยแพ็ค English League ฟุตบอลถ้วยอะ FA Cup ลีกไอลีกคัพอะนักเตะแมนยูน่าจะมามันน่าจะมานะ <laughs> แต่ว่า ID นี้ผมแยกพิเศษไปเลยผมจะไม่เล่น full team นะเพราะรวมถึงนักเตะไทยด้วยนะถามว่านักเตะไทยผมรอหรือเปล่ารอนะครับบอกเลยสำหรับใครที่มีลูกดราก้อนบอลแบบประมาณ3ดาว3ดาวอย่างน้อยเนาะ3ดาว4ดาวที่กำลังจะหมดอายุแนะนำให้แลกก่อนหมดอายุนะครับก่อนแพ็คดราก้อนบอลแพ็คหน้าจะมาแต่ถ้าเกิดว่าดราก้อนบอลใครกำลังจะหมดอายุหลังจากที่วันที่8มิถุนายนนั่นหมายความว่าแพ็คใหม่มันมาแล้วนะครับคุณจะเก็บดราก้อนบอล3ดาว4ดาวไว้แลกนักเตะไทยก็ได้มันก็มีโอกาสสูงที่นักเตะไทยจะมาให้แลกในแพ็คดราก้อนบอลหลังจากที่แพ็คดราก้อนบอลแพ็คนี้หมดนะครับอีกประมาณ20กว่าวันเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากได้นักเตะไทยนะครับอย่าเอาไปแลกนักเตะญี่ปุ่นหมดนะนักเตะเจลีกเนี่ย3ดาวเอาเก็บไว้แลกนักเตะไทยบ้างนะครับผมถ้าเกิดมันยังมีอายุทันก่อนหลังวันที่28มิถุนายนนะแต่ถ้าเกิดจะหมดก่อนคุณต้องแลกก่อนนะครับอันนั้นคือสำหรับสาย full team สายเอาอรรถรสอะไรต่างๆแต่ ID นี้ผมแยกต่างหากนะครับผมจะไม่คำนึงถึงว่าผมจะต้องรอนักเตะไทยผมจะต้องรอนักเตะ full team นู่นนี่นั่นนะครับผมไม่รออันนี้แยกกันกับคอนเซปต์ ID อื่นนะครับผมก็จะแลกเลยถ้าเกิดนักเตะน่าสนใจนะครับอันนี้เท้าความให้ดูด้วยนะเพราะว่าผมจะแลกเพิ่มหรือเปล่านะครับจริงๆผมไม่ต้องแลกก็ได้แต่ถ้ามีตัวที่น่าสนใจผมจะแลกโจทย์ของเราก็คือว่าผมเหลือ Player of the Week ผมยังไม่ได้เปิดนะฮะเปิดฟรีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเป้าหมาย ID นี้เนี่ยผมคงต้องการซาเน่ครับทุกคนแน่นอนฮะผมชอบมากนะครับซาเน่เป้าหมายเบอร์1ย้อนกลับไปดูที่ทีมนิดนึงนะครับกลางรุกผมยังไม่มีเมสซี่ร่างนี้เนี่ยมันจะเป็น Deep Lying Forward นะจริงๆมันไม่แสดงผลที่ MF นะครับผมก็จะต้องยืนเป็นหน้าต่ำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าตำแหน่งเนี้ยผมขาดอยู่ถ้าดูจากทีมชุดนี้ของผมนะฮะผมจะขาดปีกขวากลางรุก2ตัวเลยนะครับกองกลาง2ตัวนะฮะเมสซี่เนี่ยยืนได้ยืนไปก่อนนะครับแต่จริงๆระยะยาวผมคงต้องเปลี่ยนนะครับผมปีกขวาต้องเปลี่ยนกลางรุก2ตัวต้องเปลี่ยนและแบ็กซ้ายแบ็กขวาต้องเปลี่ยนประตูต้องเปลี่ยนก็มีตัวหลักแค่6ตัวตอนนี้นะเซนเตอร์2คนฟาบินโย เอ้ย 5 คนด้วยซ้ำเซนเตอร์ 2 คนฟาบินโยนะครับ แล้วก็เอ็มบัปเป้เนมาอันนี้คือตัวหลักที่ผมแบบก็คงไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ จัดหา skill ใส่ยัดเต็มๆ ยาวๆ ใช้ยาวๆไป ถ้าเกิดไม่ได้เน้น full team แบบเอาไปเล่นอีเวนต์นะครับ เล่นอีเวนต์ก็เน้นสนุกสนุกไปนะครับ ไม่เป็นไร เล่นไม่กี่หมัดก็จบด่านแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าทีมหลักก็ต้องใส่ให้เต็มที่นิดนึงนะครับ อ่ะ ทีนี้หมายความว่าแพ็ค Player of the Week นะครับ ที่เปิดเหลือฟรีอีกหนึ่งครั้งผมยังไม่ได้เปิดเนี่ย ผมต้องการซาเน่มายืนกลางรุกนะครับ อันนี้คือเป้าหมายเบอร์1ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เป้าหมายเบอร์ 2 กุนโดกัน กุนโดกันก็ได้ box to box นะครับ เอามายืนเป็น CMF นะ ไม่ยืน DMF นะ DMF ผมใช้ฟาบินโยไป เอาตัวนี้มายืนเป็น CMF นะครับ เป้าหมายเบอร์ 2 ขอแค่ 2 ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยเป็นเป้าหมายหลักในแพ็คนี้นะครับ แต่เปิดได้ครั้งเดียว แต่ในกรณีที่ผมได้ตัวอื่น เช่นเตโอเอนองเดส ร่างนี้ก็น่าสนใจปีกซ้ายนะครับ ปีกเอ้ยไม่ใช่ปีกซ้าย แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายผมก็ยังไม่มีตัวหลักเหมือนกันนะครับ ถ้ากรณีที่ผมได้เตโอเอนองเดสนะครับผมลูกดราก้อนบอลอีก 1 ลูกนะครับที่เป็น 5 ดาว ผมจะไปแลกแบร์นาโดซินวานะครับไหนว่านี่จริง ๆ ลูกดราก้อนบอล5ดาวเนี่ยผมก็ยังไม่หมดนะผมหมดเดือน 7 นู่นแหละผมจะเก็บไว้ยาวๆได้นะครับ แต่ว่าผมจะต้องเสริมทีมให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นตัวที่น่าสนใจมาในแพ็คแรกผมก็จะแลกเลยนะครับ มันจะไม่เก็บไว้จะไม่ดองไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมเปิดได้เตโอขึ้นมา ผมจะแลกแบร์นาโดซินวานะครับ เอาไปเล่นเป็นปีกขวา หรือไม่ก็กลางรุกไปเลยนะครับผม หรือถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้เตโอเอนองเดส ผมจะแลกนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายนะครับ ยังไงก็ต้องขอใช้ลูกดราก้อนบอลลูกนี้ให้ได้นะครับผมลูก 5 ดาว ถึงแม้ว่ามันจะหมดอายุนี่ฮะ 5 ดาวผมหมดวันที่ 11 เดือน 7 เลยนะครับ มันสอดคล้องกับ Match Pass ผมด้วยนะ Match Pass เนี่ยผมปลดล็อกไปแล้วครั้งหนึ่งที่เป็นแบบ value นะครับ ตอนนี้เนี่ยเล่นไป 30 กว่าแมตช์แล้วนะครับดราก้อนบอลเนี่ยเก็บไปแล้วนะดราก้อนบอลลูกที่ 15 แมตช์5ดาวเนี่ยอันนี้เก็บไปแล้วด้วยนะครับ ไม่มีแล้วรอบนี้แล้ว Match Pass มา reset วันที่ 8 เดือน 6 ก็คือแพ็คหน้านั่นแหละ หมายความว่าอันนี้เราสายฟรีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้เติมทองเพิ่มเพื่อจะมาปลดแบบ Match Pass เอาดราก้อนบอลเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องวางแผนดูดีๆนะครับผมอันนี้คืออรรถรสในการเล่นสายฟรีแบบ 100%นะครับผมอ่ะเห็นไหมมันต้องคิดหลายๆตลบนะครับไปเราไปลุ้นกันดีกว่าครับ จริงๆ ผมมีตัวนี้ด้วยนะ ที่ผมเปิดได้ครับมาวิงก้ากับเซบายอสนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ คิดว่าถ้าตัวหลักเนี่ย ผมจะเอาตัวหลักจริงๆ ผมถึงจะอัพแบบเต็มๆเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวหลักก็เล่นได้เล่นให้มันเวลขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วค่อยอัพให้มันเต็มนะครับ แต่ว่าจะยังไม่ใช้ไอเทมอัพนะครับ แต่เอาลงสนามตลอดเพื่อให้มันเวลขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นก่อนที่จะไปแลกดราก้อนบอลตัวไหนแลกเพิ่มหรือเปล่าแล้วเจลีกผมจะแลกเพิ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันทีละ step นะฮะแต่ก่อนอื่นขอเปิด Player of the Week อันนี้เปิดฟรีก่อนนะครับผมก็ขอให้ได้ขอให้โดนซาเน่หรือไม่ก็กุนโดกันนะครับเป้าหมายเบอร์แรก หรืออย่างน้อยๆนะครับก็เอาเตโอก็ได้ ถ้าเกิดได้เตโอผมก็จะไปแลกดราก้อนบอล5ดาวเนี่ยกับแบร์นาโดซินวานะครับผมอ่ะไปลุ้นกันกองหลังไม่เอานะโรเมโรไม่เอาแล้ว คือมีตัวอื่นอยู่แล้วมีเอาตัวหลักไว้แล้วนะฮะเอาตัวหลักให้มันครบตัวจริงไปก่อนนะครับไปลุ้นครับเลยลอยซาเน่ครับหรือไม่ก็อีคายกุนโดกัน มาให้ผมหน่อยนะครับ ID นี้สายฟรี100% 1 2 3 ไป let's go ไปลีกไหนครับ ถ้าไม่มีลีกก็ไปซาเน่ถ้ามีลีกก็ขอบาเยิร์น ไม่มีแมงเม่าอุ้ยแมงเม่ามาว่ะ พรีเมียร์ลีกกุนโดกันเปล่า5 ดาวอย่าเอาโรเมโล เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า โอ้โหเอาดิ เฮ้ย ไอ้นี่ไก่เนี่ยมาเปิดได้ตัวดีๆเยอะเลยว่ะ โคตรดวงดี เฮ้ย โอ้โห นี่จะเปิดอีก100เนี่ย ถ้าซันเน่มาจะแจ่มมากเลยหรือว่าเราจะเปิดอีก100ดีวะเรามีทอง150เนี่ยเฮ้ยแต่ไอดีนี้สายฟรีนะจะเปิดอะไรก็ต้องคิดดูดีๆนะครับโอ้โหแจ่มว่ะเฮ้ยทุกคนผมว่าไอดีนี้เปิดดีมากดวงดีมากนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เปิดลูดิเกอร์99ได้นะครับร่าง club selection วันจันทร์น่ะแล้วอันนี้ก็เปิดเอ็มบัปเป้ร่าง100มาได้โอ้โห ลงทีมสิครับรออะไรนะครับนี่แต่อันนี้เปิดได้ไม่ดีละครั้งก่อนในรีฟิลนะครับผมไอ้เพย์วิกตัวฟรีนะเปิดได้ตัวนี้มานะฮะไม่ค่อยได้ใช้เลย <laughs> ไม่ได้ใช้เลยมั้งอ่ะเอากุนโดกันลงมาสิครับรออะไรนะครับแทนนักเตะญี่ปุ่นไปก่อนนะขอร้องละยืนตรงนี้ฮะนี่โอเค นี่ตั้งเป็น CMF นะครับโอ้โหสวยเลยโอ้โหกุนโดกันแต่ผมก็ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะครับกุนโดกันเนี่ยนี่ฮะค่าพลังข้างในสวยๆเลยครับยืน CMF ซะด้วยโอ้โหจบสกอร์ดีมากร่างนี้นะบอกเลยมี double touch แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่เป็นการ์ด trending นะครับไม่สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าเสียดายในระยะยาวที่ผมพูดไว้ก็คือว่ามันอาจจะได้รับความนิยมน้อยลงไปน้อยลงไปนะครับเพราะว่าเราก็ไปหันใช้ big time หรือว่าไฮไลท์การ์ดไฮไลท์ที่มันสามารถใส่ skill ได้ไม่เป็นไรครับอันนี้อนาคตอันไกลๆโพ้นก็ว่ากันไปฮะแต่ตอนนี้ ID สายฟรีได้มาแบบนี้ก็ดีใจแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับว่าผมจะเปิดเพิ่มเอาซาเน่ดีไหมเนี่ยลุ้นดีไหมเนี่ย <laughs> ผมคิดแบบนี้ครับทุกคนผมมีทองอยู่จำกัดเพราะว่าเราเล่นสายฟรีใช่ไหมจริงๆถามว่าแพ็คยูเว่น่าเปิดหรือเปล่าน่าเปิดแต่ว่า ID นี้เนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเปิดมงไม่ค่อยเน้นเปิดมงนะครับคอสติสก็ปีกซ้ายเราก็ใช้เนมาอยู่แล้วอ่ะผมไม่ได้เล่นเปิดมงอยู่แล้วนะครับแล้วตัวอื่นๆวลาโฮวิสเราก็มีหน้าเป้า CS อยู่แล้วคือเอาตัวหลักเป็นหลักผมไม่ได้เอา full team หรือตัวชอบเลยนะ ID นี้นะผมเอาตัวหลักที่แบบว่าใช้งานจริงครบ11ตัวจริงหรือว่าใช้งานได้จริงๆแบบยาวๆไปนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวของ ยูเว่เนี่ยคงไม่เปิดนะครับ ID นี้คงไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันก็ทับตำแหน่งกันด้วยมีตำแหน่งที่ น่าสนใจที่ต้องเปิดจริงๆแพ็คนี้ก็เปิดได้11ครั้งสำหรับคนที่มีทองเยอะๆนะฮะแต่เรามีจำกัดมีแค่150ไง ID นี้เนี่ยถามว่าสกินเนียดีหรือเปล่าดีน่าลองเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมผมมีแล้วนะครับคู่เซนเตอร์ผมมีมาร์กินยอสกับลูดิเกอร์แล้วนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆในแพ็คนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมถ้าเอาถึงในเรื่องของความสามารถหรือว่าค่าพลังสวยๆนะครับผมก็ไม่ค่อยมีนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้2แพ็คนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดหรือว่าเราจะเปิดเอามาเตสเกอร์ดีไหม100 ครั้งอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้ <laughs> ไม่เอาไม่เอาอย่าเอาทองไปละลายน้ำครับเปิดได้แค่100เดียวด้วยเปิดได้แค่ครั้งเดียวฮะ ญี่ปุ่นไม่เปิดนะครับผมอันนี้เจลีกก็คงไม่เปิดนะฮะ ผมคิดแล้วคิดอีกเนี่ยแพ็คนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามันมีตัวน่าใช้อยู่นะแพ็คนี้แต่ว่ามันต้องเปิดเยอะมันถึงจะได้ตัวที่ต้องการนะเรามีแค่100เดียวอ่ะผมอยากได้ซาเน่มากเลยทุกคน จะเก็บทองไว้เปิดแพ็คอื่นๆในอนาคตมันก็น่าคิดนะครับเอาไว้เปิดวันจันทร์ไหมก็น่าคิดนะแพ็ควันจันทร์แพ็คหน้านู้นอาจจะเป็นตัวอื่นที่มาอีกน่าสนใจแต่ตอนนี้ใจผมอยากได้ซาเน่มากครับทุกคน อยากได้มากเลยอ่ะอยากได้จริงอยากได้จริงแล้วมันเป็นตำแหน่งที่เราขาดจริงๆด้วยนะครับถ้าได้ซาเน่มาเนี่ยผมก็จะเอามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งขวาใช่ป่ะเท้าซ้ายฝั่งขวาแล้วเอาเมสซี่ร่าง deep lying forward ขยับไปเล่นเป็นหน้าต่ำฝั่งขวาไปตัวรุกเราก็จะได้ครบทีมเลยนะครับว่ะ แต่มี100เดียวนี่ดิเอาวะลุ้นดูครับอีก100อันนี้ใช้ทองเลยนะ100ใช้ทองนะครับลุ้นกันดูมันคืออรรถรสในการเล่นเลยครับมันคือการลุ้นด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดผมได้เตโอขึ้นมาทันเนี่ยผมก็จะไปแลกเบเนโดถ้าได้ตัวอื่นค่อยว่ากันอีกทีนึงได้ตำแหน่งไหนนะครับผมไปซาเน่ครับชอบมาก100ที่มีคุณค่าครับ100ทองนี้ต้องไปเล่นโอ้โหกว่าจะได้มา2ชั่วโมงมั้ง2ชั่วโมง3ชั่วโมงคือเล่นอีเวนต์เก็บทองครั้งละ50ก็เล่นประมาณกี่แมตช์อะ 3-4 แมตช์อะบางทีแพ้ด้วยอะไรด้วยนะฮะทีมเราก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้นะครับกว่าจะได้มา50ทองนี่คือลำบากลำบนเหลือเกินนะครับ100ทองนี้โคตรมีคุณค่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้น้องหน่อยอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมได้กุนโดกันสมใจมาแล้วนะครับก็ขอซาเน่มาอีกตัวหนึ่งนี่คือจะเป็นอะไรที่โคตรสุดจริงๆนะครับผมขอลีลอยซาเน่นะครับ ตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วกดค้าง3วิ1 2 3ไป100ที่ทรงคุณค่าของเรา ไม่มีแมงเม่านะครับท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นไปเลยจะเป็นลีกบุนเดสลีกาไม่มี โอ้แมงเม่ามาว่า อิตาลีเตโอ เตโอเปล่า เตโอมาแบ็กซ้าย เตโอเตโอ เอาว่าเตโอก็เอา โอ้ยแบ็กซ้ายได้แล้ว โอ้ยเสียดายซาเน่ไม่มา100ที่ทรงคุณค่าของผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่าลูกากูอะ <laughs> ดีกว่าตัวอื่นนะ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ลูกากูไม่ดีนะแต่ว่ามันไม่ลงตัวคือแบบว่ามันจะทับตำแหน่งกันนะครับไอดีนี้ไอดีสายฟรีผมจะปั้นทีมหลักให้มันแบบเจ๋งๆไปเลยนะครับมาลงทีมเลยฮะแบ็กซ้ายลงไปเลยนี่ป้าบเข้าไป การ์ดเขียว3ตัวครับแบ็กซ้ายลงตัวแล้วเหลือแบ็กขวาประตูปีกขวากลางรุกอีกตัวหนึ่งนะครับซาเน่ซาเน่ อีเวนต์เก็บทองผมยังไม่ได้เล่นนะครับสัปดาห์วันจันทร์นี้นะเดี๋ยวให้ดูนี่อีเวนต์เก็บทองของญี่ปุ่นนะครับนี่อันนี้นะผมจะได้อีก50ทองอ่ะ ถ้าเกิดผมเก็บอีเวนต์นี้ได้เนี่ยผมก็จะมีอีก50ทองนะครับเล่น3ด่านอ้าวนี่3ด่านมีอีก50ทองประกอบกับผมมีของเก่าอยู่50ก็เป็น100เดี๋ยวผมจะเล่นในอีเวนต์ถัดไปแล้วกันนะครับแล้วก็ ถ้าเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเปิดลุ้นซาเน่อีกสักครั้งหนึ่งเปล่าครบ5ครบ100ทองพอดีนะคิดดูก่อนคิดดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปคิดดูก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นขอไปเล่นเก็บก่อนนะครับใน EP ถัดไปแล้วกันนะครับเล่นเก็บนะอันนี้เป็น J League นะครับก็ได้ใช้ตัว J League มาเก็บเยอะแน่นอนนะครับผมอันนั้นค่อยว่ากันนะครับผม เฮ้ย ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเกิดเราเปิดได้เตโอเอร์นันเดสแล้วนะครับนูโน่เมนเดสก็คงไม่ได้แลกนะครับเนี่ยนูโน่เมนเดสก็คงไม่ได้แลกนะครับเพราะว่าเรามีเตโออยู่แล้วแต่จริงๆผมชอบมากเลยผมอยากได้มากเลยนูโน่เมนเดสแต่เสียดายไม่เป็นไรได้เตโอไปแล้วจะได้ใช้ให้มันคุ้มค่านะครับแบร์นาโดจะแลกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูในตัวแพ็ค Player of the Week ก่อนPlayer of the Week นี้มีปีกขวาป่าวะปีกขวาไม่มีครับปีกขวาไม่มีผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดผมได้ทองมาอีก50จากอีเวนต์ J League ใช่ป่ะถ้าผมเกิดผมเปิดอีกแล้วผมเปิดได้ปีกขวาเนี่ยแล้วผมไปแลกแบร์นาโดมาแล้วมันก็จะทับตำแหน่งกันนะครับใช่ไหมถูกป่ะแต่ถ้าเกิดผมได้ซาเน่แน่นอนเอาเป็นตัวหลักแน่นอนแล้วถ้าเกิดผมได้เป็นโฟฟาน่าล่ะ <laughs> เอ้ยไม่แน่นะว่ะถ้าเกิดเราดวงไปสมพงกับโฟฟาน่าตอนเปิดฟรีรัวๆผมก็ได้โฟฟาน่ามาหลาย ID เหมือนกันนะครับถ้าได้โฟฟาน่าก็คงต้องเอาโฟฟาน่ามาใช้แหละหรือว่าฟาเบียนลุยส์ก็คงต้องเอาฟาเบียนลุยส์มาใช้มันก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับ ว่ะน่าคิด ถ้าผมไปแลกแบร์นาโดตอนนี้แล้วผมไปเปิดได้โฟฟาน่าหรือฟาเบียนลุยส์ตำแหน่งกองกลางมันก็จะล้นลูกดราก้อนบอลที่มีทรงคุณค่าของเราเนี่ยเราก็จะเสียไป1ลูกนะครับสู้เราเก็บทองก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บทองให้ครบอีก50ทองนะฮะ ให้ครบ100ทองเนาะแล้วก็จะมาลุ้นซาเน่อีกทีหนึ่งนะครับผมอีกครั้งหนึ่งอีก100จะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะเราจะไม่เติมเลยนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามันไปได้ฟาเบียนลุยส์นะครับหรือว่าโฟฟาน่าแบร์นาโดเราคงไม่ได้แลกนะครับคงจะเก็บไว้เป็นดราก้อนบอลแพ็คหน้าไปนะครับเราคงไม่มีทองเก็บปลดหมด match pass เพิ่มแล้วด้วยนะครับเพราะสายฟรีนะ นั้นเก็บไว้ก่อนเลยกันนะฮะลูกดราก้อนบอลยังไม่แลกนะครับผมสำหรับแพ็คของไอเนี้ย End Season MVP นะครับแต่แพ็ค J League แพ็ค J League เนี่ยผมขอเสริมทีมนิดนึงฮะขอดูนิดนึงนะครับถ้าเป็นอีเวนต์ J League สมมุติเราเข้าไปในนี้นะ แล้ว J League ผมมีผมทำทีมไว้แล้วนะครับผมฟอร์มทีมไว้แล้วด้วย อ่ะถ้ามองที่การ์ด standard นะครับเรามีการ์ด standard อยู่ปีกซ้ายปีกขวากลางรุกแบ็กซ้ายแบ็กขวาประตูคล้ายๆกับทีมหลักของเราเลยนะครับเดี๋ยวไปดูในแพ็คนี้ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยแพทริกเล่นไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเก็บอีเวนต์ต่อแล้วก็อ่ะมาดูกันว่าแพ็คดราก้อนบอลหน้าแรกเพิ่มหรือเปล่ามันหมดเวลานู่นเดือน7นู่นแหละ3ดาวอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดใครจะเอาไว้รอนักเตะไทยนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะแต่อย่างที่บอกนะครับ ID นี้ผมไม่ได้เน้น full team หรือว่าเน้นนักเตะไทยอะไรผมเน้นตัวที่เอาไปใช้งานได้จริงผมเน้นตัวที่เก็บอีเวนต์ได้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมดูตัว J League นิดนึงมีตัวไหนหน้าแรกผมก็จะแลกเลยนะครับผม ปีกซ้ายปีกขวาเราขาดใช่ไหมจริงๆผมไล่แลกไปหลาย ID แล้วนะครับบางคนบอกว่าให้แลกตัวนี้นะคุรุกินะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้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 ฮิกาชินะครับตัวนี้เนี่ยเป็น cross specialist นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เล่นแผนที่เป็นปีกต่ำไงผมเล่นแผนปีกสูงแล้วยืนแบ็กซ้ายได้แล้วที่สำคัญมี special double touch นะครับมี sole control เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่าตัวไหนวะมี special อ่ะตัวนี้ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ลืมแล้วนี่ยูรุกิป่ะเออนี่ตัวนี้มี special double touch นะครับมี double touch Marseille turn อ้าวไม่มี special นี่หว่าเฮ้ยตัวไหนวะจำผิดไม่ได้หมายถึง special double touch แหละแต่ว่ามี double touch กับ Marseille turn เออแล้วมี super sub นะครับยูรุกิเนี่ยผมก็แลกไปหลาย ID เหมือนกันนะยูรุกิเนี่ยผมจะแลกตัวนี้แหละเป็นสไตล์ creative playmaker ด้วยนะครับยืนปีกก็ได้นะครับอ่ะผมจะแลกตัวนี้เพิ่มแล้วกันนะฮะตำแหน่งหลัก M L M F ก็ตามนะครับแต่ยืนสูงได้นะครับแลกเลยแล้วกันครับสวยแจ่มแมวแวววับนะฮะมี double touch มี Marseille turn ด้วยมี super sub ด้วยไปแต่ไม่มี pinpoint นะ ไป นักเตะในแพ็คญี่ปุ่นไอตัวนี้มันเป็นการ์ดเขียวนะครับ training card ไม่สามารถเพิ่ม skill หรือว่าอัพค่าพลังได้แล้วนะครับ หนึ่งตัวครับโอเคเสริมทัพอีกหนึ่งตัวมีอีกหรือเปล่าที่หน้าแรกนะครับเดี๋ยวผมลงจับฟอร์มลงทีมก่อนนะฮะผมก็ลืมนี่โอเค ใส่ปีกซ้ายไว้ครับปึ๊บ โอเคเสริมแกร่งเสริมแกร่งแนวรุกเดี๋ยวเราจะเอาทีมชุดนี้ไปเก็บทองต่อใน EP ต่อไปนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากลางรุกใช้ชนาทิพย์ปีกขวากองหน้าล้นแล้วนะครับกองหน้ามีตั้ง3ตัวไม่แลกนะครับประตูกับดราก้อนบอล4ดาวแลกไปผมว่าไม่คุ้มเอาไว้แลกตัวอื่นดีกว่าเปล่าวะแต่ตัวนี้สัญชาติญี่ปุ่นด้วยนะ <laughs> มักจะเก่ง <laughs> เอาไว้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นอีเวนต์ทีมชาติญี่ปุ่นเอ้ยอีเวนต์ต้องเล่นทีมชาติบราซิลดิแบ็คขวาตัวนี้ก็น่าแลกแต่มันเป็น4ดาวซะสิซากาอิเซนเตอร์ตัวนี้ผมแลกไปหลาย ID มากนะครับอิลกูปาร์คชื่อมันเหมือนเกาหลีเนาะปักปาร์คนะครับแต่ว่าเป็นสัญชาติญี่ปุ่นแลกดีไหมเนาะจำเป็นน้อยว่ะจำเป็นน้อยผมว่าเดี๋ยวอีเวนต์ผมก็เล่นไม่กี่ตาแล้วก็ครบแล้วเนาะเสียดาย4ดาวเสียดาย4ดาวอีกมันเหลืออีกเยอะกว่าจะหมดอายุเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันยังไม่แลกเพิ่มแล้วกันครับแลกเพิ่มไปตัวเดียวนะฮะสำหรับเจลีกนะครับแค่นี้ผมก็เล่นได้แล้วขนาดตัวกากๆกว่านี้เรายังเล่นได้เลย <laughs> โอเคเสริมแค่ปีกซ้ายตัวเดียวนะฮะตัวนี้แล้วยิน AMF ได้ด้วยนะครับตัวสำรองก็ใช้ตัว standard ปนๆไปนะครับนี่ลงทุนไปแล้วนะครับก็โอเคแหละนะเดี๋ยวก็ติดตามความคืบหน้าของ ID ไก่เนมานะครับผมการเดินทางของเนมา Miracle ต่อไปใน EP ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวไปเก็บทองกันต่อใน J League Event นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพัฒนาการเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่เนมาผมนะได้ประมาณนี้นะครับติดตามรับชมใน EP ต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวยๆเลยอยากได้ซาเน่มากเลยอะ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I